สวัสดีค่ะ อ่ะ มาดูผักสวนครัวด้วยค่ะ ว้าว มันตัวใหญ่เลย เอ้ย เอ้ย บ่ถึงมาเมืองนี้เด้อ อันนะคะ ผักสวนครัวของเรา มะเขือยาวด้วยค่ะ ปลูกเอง อันนี้กำลังออกดอก อ่า ลองหน่อยนี่ค่ะ พร้อมกินแล้ว เอาไปทอด ใส่ไข่ เก็บเลยนะคะ เก็บเลยนะคะ อะอะ นี่ ได้แล้วค่ะ โอ้ หลอกครับ หมูยังเนาะค่ะนี่ อีก เลยค่ะ อืม อ่ะ มื้อนี้ทอดใส่ไข่ กินกับน้ำพริกกะปิเด้อค่ะ เมนูแรกนี่ ผักสวนครัวเฮาเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ